สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าแม่แนนนักสืบ1991 ค่ะแนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง 12 ราศีประจำเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2566 ซึ่งการดูดวง 12 ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนาย เป็นวิธีการทำนายของช่องเจ้าแม่แนนนักสืบ1991 เองค่ะ ซึ่งอาจจะทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเองการทำนายของ 12 ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ฝากให้ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของชาวราศีเมถุนค่ะ เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2566 นะคะนะ การทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะคะนะการทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเองนะคะ ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ โอเคนะคะมาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีเมถุนประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะคะ เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า มาดูซินะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ King of Wands นะ Queen of Pentacles นะคะ The Magician แล้วก็ 5 ดาบนะคะเอาล่ะนะแนนก็เห็นพลังงานของชาวราศีเมถุนเรียบร้อยแล้วนะคะ ชาวราศีเมถุนในเดือนนี้นะคุณเนี่ยนะจัดการกับปัญหาหรือว่าจัดการกับเรื่องงานได้ดีเยี่ยมมากนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถมีความเก่งมีความฉลาดนะ คนไหนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาจากธุรกิจของคุณเพิ่มมากขึ้น ส่วนคนไหนที่ทำงานประจำนะงานออฟฟิศนะก็จะแบบได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างนะหรือว่าจากเพื่อนร่วมงานนะจากเจ้านายนะคุณจะมีคำชื่นชมเข้ามาทำให้คุณเนี่ยมีความสุขในการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็ตัวคุณจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินเข้ามานะแล้วก็หยิบจับอะไรก็จะมีแต่เงินนะแล้วก็หยิบจับอะไรก็คือจะมีแต่รายได้เข้ามานะถือว่าเดือนนี้นะการเงินไม่ค่อยติดขัดแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ตัวคุณนะค่อนข้างมี sixth sense ดี sixth sense แรงนะมองคนออกมองคนขาดนะหรือว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือหรือว่าคอยคุ้มครองนะทำให้คุณเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะหรือว่าเวลาที่คุณเจอปัญหาอุปสรรคอะไรเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะ สู้ไม่ถอยนะทำให้คุณเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้าในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะโอเคนะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะจ๊ะ The Star นะ Eight of Swords นะคะ6ดาบนะคะ แล้วก็ The Empress นะโอเคนะคะตัวคุณนะคะถือว่าพลังงานดีนะ คุณเนี่ยเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะหรือว่ามีชื่อเสียงนะไปไหนมาไหนก็มีแต่คนต้อนรับตอบรับดีหรือว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอยู่เสมอนะเพราะตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างนะจิตใจดีนะแข็งนอกอ่อนในนะดูข้างนอกเป็นแรงๆนะแต่ว่าข้างในมีความอ่อนโยนอ่อนไหวง่ายนะสิ่งนี้แหละทำให้คนอื่นเนี่ยนะที่เข้ามาคบกับคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณมีความจริงใจนะคุณก็เลยมีแต่คนเนี่ยนะแบบ ช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างให้ใจคนทุกคนนั่นเองที่คุณคบนะ ตัวคุณนะเป็นคนที่นะมีปัญหาเข้ามาเยอะนะหรือว่าปัญหาของคุณเนี่ยนะแต่ละอย่างเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงหรือว่าเจ็บปวดนิดนึงแต่คุณก็สามารถนะจัดการหรือว่าคลี่คลายปัญหานั้นไปในทิศทางที่ดีได้หรือว่าแก้ไขปัญหาเก่งนั่นเองนะคะตัวคุณเป็นคนที่นะมีฐานะที่มั่นคงในระดับหนึ่งหรือว่ามีหน้าที่การงานที่ดีหรือว่ามีสังคมที่ดีก็ได้นะหรือนะมีชีวิตที่ดีก็ได้นะทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยเดือดร้อนนะคุณสามารถช่วยเหลือคนที่แบบมีปัญหาได้นะถ้าหากว่าคนนั้นมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะก็ให้คุณเนี่ยสแกนดีๆด้วยนะอย่าช่วยสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะจะทำให้คุณเดือดร้อนได้นะคะนะโอเคนะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะคะ ดูซินะคะว่ามีอะไรอีกนะคะสี่ไม้นะคะ เดทนะ9ไม้นะคะ แล้วก็เดอะมูนนะคะ เอาละนะคะก็นะตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคงมากๆนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานนะหรือว่าในเรื่องของนะจิตใจเป็นคนที่ไม่ค่อยหล่อแหละโลเลนะหรือว่ามีความแบบจิตใจแน่วแน่นะถ้าหากจะทำอะไรหรือว่าตัดสินใจอะไรแล้วคือจะชัดเจนกับตัวเองมากๆนะคะนะคุณเนี่ยกำลังคิดจะจบปัญหาอะไรบางอย่างนะหรือว่าจะยุติกับปัญหาอะไรบางอย่างนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักนะหรือว่าในเรื่องของการเงินการงานนะคุณนะจะสามารถนะผ่านไปได้นะแต่ว่านะ สิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆก็จะเวียนกลับมานะคุณอาจจะแก้ได้เป็นบางอย่างนะแต่ว่าบางอย่างที่รู้สึกผูกพันหรือว่ายึดติดกันอยู่เนี่ยนะก็ค่อนข้างที่จะไปจากกันได้ยากอย่างเช่นในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าหากคุณแก้นะคุณก็จะแก้ได้ในเรื่องของการเงินการงานนะแต่ว่าถ้าในเรื่องของความรักก็ค่อนข้างที่จะแก้ยากนิดนึงเพราะว่าคนของคุณเนี่ยนะไปจากคุณไม่ได้หรือนะมีความผูกพันกับคุณนั่นเองนะคะก็จะค่อนข้างเหนื่อยนะยื้อกันไปยื้อกันมานะเพราะฉะนั้นก็ให้นะจัดระบบดีๆนะคะแล้วก็จัดการดีๆนะคะปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายไปได้นะก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะถ้าคุณหนักแน่นคุณจะสามารถผ่านไปได้แต่ถ้าหากคุณอ่อนแอหรือไม่มั่นใจนะจิตใจไม่แน่วแน่นะไม่มั่นคงนั่นแหละนะคุณก็จะผ่านตรงนี้ไปได้ยากเช่นกันนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะนี่แหละนะก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีเมถุนประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะคะนะเอาล่ะมาดูซิว่าทางด้านการงานนะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะทางด้านการงานนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านการงานนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ ทางด้านการงานนะก็นะมีความวุ่นวายนะหรือนะคุณนะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างทำงานดีนะก็จะมีแต่คนเนี่ยมาแย่งชิงหรือว่าอยากได้ตัวคุณเนี่ยไปทำงานก็ได้นะคะช่วงนี้นะฮอตมากในเรื่องของงานนะมีแต่คนเนี่ยอยากจะให้คุณเนี่ยไปช่วยเหลือในเรื่องของงานนะคะ ก็จะมีความวุ่นวายนิดนึงก็พยายามเนี่ยนะตั้งสติให้ดีนะเพราะด้วยความที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความสามารถนะก็เลยอาจจะเป็นจุดสนใจนะที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยดึงตัวคุณไปทำงานนะคะก็เลือกดีๆนะเลือกสิ่งที่ดีสำหรับคุณรับรองว่าคุณจะปังในเรื่องของงานแน่นอนนะคะเดือนนี้ค่อนข้างฮอตในเรื่องของงานนะงานจะเข้ามาแบบล้นมือหรือว่าเข้ามาแบบเยอะมากๆจนคุณทำไม่ทันเลยทีเดียวนะคะนะโอเคนะมาดูซิว่าทางด้านการเงินนะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะทางด้านการเงินนะคะเป็นยังไงบ้าง ทางด้านการเงินนะถือว่านะเครียดนะเพราะว่าใช้จ่ายเงินเยอะนะหรือว่าใช้เงินสิ้นเปลืองนะหรือสิ้นเปลืองกับสิ่งที่ไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะคุณก็เลยเครียดหรือว่าคุณเนี่ยนะเป็นคนที่ค่อนข้างนะเหมือนแบบเวลาใช้เนี่ยก็ใช้เยอะแต่ว่าออกกระเป๋าก็คิดมากเหมือนกันนะนะแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างขยันนะทำมาหากินหรือว่าเป็นคนที่ขยันหาเงินนะคุณจะมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามานะคะหรือนะระวังในเรื่องนี้ด้วยนะเรื่องนึงที่จะเตือนก็คือว่าระวังมีคนแอบมาขอยืมเงินคุณนะคะนะเขาจะให้คุณช่วยในเรื่องของการเงินนะมีโอกาสที่จะเสียเงินก้อนใหญ่กับสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงคิดไม่ถึงนะหรือว่ามีโอกาสที่จะช่วยเหลือคนที่เข้ามาขอยืมนะก้อนใหญ่เลยทีเดียวก็ให้ระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ทั้งได้เงินก้อนและก็มีโอกาสเสียเงินก้อนด้วยนะก็ต้องระวังดีๆนะคะอย่าใจอ่อนนะกับคนที่นะรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะนะโอเคนะมาดูซิว่าทางด้านความรักนั่นก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะเดี๋ยวแนนจะดูคนโสดก่อนนะว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ คนโสดนะคะเป็นยังไงนะคะ คนโสดนะคะถือว่านะ ก็ยังมีเรื่องราวนะรักครั้งเก่าๆเดิมๆหรือว่าคนเก่าๆเดิมๆยังวนเวียนอยู่นะยังตัดใจจากกันไม่ได้นะคะยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะยังผูกพันกันนะรักเลิกๆนะคะ บางคนนะก็คือเป็นคนคุยกันนะคะหรือนะเป็นคนสนิทเพื่อนสนิทแต่ว่ายังไม่ใช่แฟนนะก็ยังตัดกันไม่ได้ตัดกันไม่ขาดนะก็ยังคลุมเครือกันอยู่นะคะยังมีความมั่นคงต่อกันนะบางครั้งคือเหมือนแบบเลิกกันไปแล้วนะแต่ว่าก็ยังไม่มีใหม่นะสุดท้ายก็ต้องวนกลับมาหากันอยู่ดีนะก็นะคะยังไม่ได้แบบ move on นะยังอยู่กับคนเก่าคนเดิมนะก็ถือว่านะเป็นความผูกพันที่ค่อนข้างแน่นแฟ้นเลยทีเดียวนะคะถ้าหากคุณจะตัดเขาเนี่ยคุณจะต้องหนักแน่นมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าเขามีความผูกพันกับคุณคุณก็มีความผูกพันกับเขานะโอเคมาดูซิว่าคนมีคู่นะคะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ คนมีคู่นะคะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ คนมีคู่นะคะมีความห่างไกลกันนะหรือว่าอยู่ไกลกันนะแต่ก็มีความคิดถึงนะ มีโอกาสที่จะได้เจอกันด้วยนะแล้วก็ตัวคุณแล้วก็ตัวคนรักเนี่ยมีความรักต่อกันมากๆนะเป็นความรักที่เข้าใจกันนะถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันนะต่างคนต่างทำงานนะก็นะมีเวลาให้กันอยู่ตลอดเวลานะคือเหมือนแบบ balance เวลาได้ดีมากทำให้ความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยมีความมั่นคงนั่นเองนะเป็นความรักที่ยั่งยืนแล้วก็มั่นคงหนักแน่นนะคะถือว่าคนมีคู่เนี่ยนะรักษามิตรภาพได้ดีมากๆนะคะรักษาความสัมพันธ์ไว้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะโอเคมาดูซิว่าทางด้านสุขภาพนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะทางด้านสุขภาพนะเป็นยังไงบ้างนะ ทางด้านสุขภาพนะคะมันบอกว่านะ ให้ระวังนะคะในเรื่องของโรคเครียดนะคะหรือนะสิ่งที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันนะ ระวังพักผ่อนน้อยนอนน้อยนะอาจจะมีโอกาสแบบเป็นลมได้นะทำงานหนักอย่างเงี้ยนะพอแบบว่าทำเยอะๆนอนน้อยอ่ะนะพอแบบไปทำงานเนี่ยเผลอแบบเป็นลมอย่างเงี้ยเกิดขึ้นแบบ ไม่รู้ตัวนะก็ต้องระวังในตรงนี้ด้วยนะคะถ้าคุณพักผ่อนดีพักผ่อนเพียงพอนะคุณก็จะไม่มีปัญหานะคะในเรื่องของสุขภาพของคุณแน่นอนนะคะบางคนที่ป่วยนะคะที่หายป่วยแล้วนะมีโอกาสที่จะแบบ มีโรคเก่ากลับมาแทรกซ้อนถ้าคุณดูแลตัวเองไม่ดีพักผ่อนไม่เพียงพอนะก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะ เพื่อที่จะลดการป่วยนะคะโอเคนะมาดูซิว่าคำแนะนำนะจ๊ะเป็นยังไงนะคะคำแนะนำนะ คำแนะนำว้าวนะคำแนะนำคุณจะมีโชคใหญ่นะทางด้านการเงินเข้ามาหรือว่าคุณจะมีเงินเข้ามาแบบไหลไม่หยุดเลยนะจากน้ำพักน้ำแรงคุณก็ได้นะคะหรือตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างนะบริหารจัดการทางด้านการเงินได้ดีนะคะ ยิ่งคุณหานะคุณก็ยิ่งจะมีเงินเข้ามาเยอะนะแล้วก็มีความสุขในการใช้จ่ายเงินมากๆเลยทีเดียวถือว่าเดือนนี้นะคุณจะมีการเงินที่ไม่ติดขัดแล้วก็ไม่ฝืดเคืองจะมีความสุขในการใช้จ่ายเงินได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะตัวคุณเป็นคนที่คิดดีทำดีพูดดีนะรับรองว่าคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือหรือว่าคอยคุ้มครองแน่นอนนะถ้าคุณเจอใครที่แบบไม่ค่อยโอเคเนี่ยคุณจะ sixth sense ดีทันทีนะคุณมี sense ดี sense แรงมองคนออกมองคนขาดสิ่งนี้แหละที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถนะสแกนคนที่ดีหรือไม่ดีเข้ามาในชีวิตคุณได้ถือว่านะเป็นคนที่ค่อนข้างโชคดีเลยทีเดียวที่คุณแบบสามารถมองคนแล้วว่าคนไหนดีไม่ดีนะโอเคจบแล้วสำหรับการทำนายของชาวราศีเมถุนประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะคะก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักแล้วก็ที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะเพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคลิปนี้เราจะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีค่ะ